จัดจ้านในย่านนี้ Energy ไม่มียั้งแซ่บบ้างเป็นบางครั้ง ได้ลองสักครั้งก็คงจะรู้
กราบสบีได้สบายดีเนาะตอนนี้ก็อยู่กับข่อยแกคือเกา Laos Channel อีกแล้วเนาะมื้อนี้ข่อยก็จะมา reaction เพลงใหม่อีกแล้วเนาะชื่อเพลงว่าจัดจ้านของ บัตเตอร์ฟลาย เนาะลงมาในช่องของในสังกัดของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นเนาะโอเคบ่อย่างไรเนาะเฮาไป reaction เฮาไปเบิ่งกันเลยว่าเพลงนี้มันสิเป็นจังไดเนาะ
สุดจัด สุดจัด สุดจัด
จัด
สุดจัด
โอ้ ได้เรื่องอยู่เด้อได้เรื่องอยู่เด้อ
Hey, yeah, yeah, hey. Barbie, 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 Butterfly. Barbie, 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 Butterfly. Ooh, yeah, yeah, butterfly. Ooh, yeah, yeah, butterfly. B U T T I F L Y, butterfly, butterfly, butterfly. แค่มองไม่รู้หรือมันลองสะกิดดูแล้วคุณจะรู้ว่าฉันนั้นเด็ดแค่ไหนสุดจัดในย่านนี้แล้วคุณจะติดใจไม่เชื่อลอง
เอ๊ะเอ๊ะ
say hi กับ butterfly ลองมาลองมาลองมาลองอย่ามองอย่ามองอย่ามองอย่าเพียงแค่มองลองดู
เอ๊ะเอ๊ะ
เธอจะรักไม่รักเธออย่ากักทำไมคะ รักไม่รักก็บอกมา สวยสุดในย่านนี้เซ็กซี่ยั่วยวนใจ inner hot กว่าใคร Butterfly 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 จัดจ้านในย่านนี้
เอ๊ะเอ๊ะ
Energy ไม่มียั้งแซ่บบ้างเป็นบางครั้งได้ลองสักครั้งก็คงจะรู้ จัดจ้านอย่าบอกใคร
เฮ้เฮ้
ใจไม่ถึงไม่ต้องดู เด็ดแค่ไหนดูก็รู้ฉันไม่ได้ขู่นะฉันไม่ได้ขู่นะ เพราะฉันนั้นสุดจัด Barbie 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 Butterfly Barbie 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 Barbie
เฮ้เฮ้เฮ้
ลองมาลองมาลองมาลองอย่ามองอย่ามองอย่ามองอย่าเพียงแต่มองลองดู เธอจะรักไม่รักเพราะเธออย่ากักเดี๋ยวไม่คึกคัก รักไม่รักก็บอกมา
เฮ้เฮ้เฮ้
แม้จะสิ้นดินฟ้าสตาดับ The sun ลับขอบฟ้าหมดราศี
ว้าว
แม้ตะวันจะสิ้นแสงแห่งราตรีจะเทแค่เธออย่างนี้
จัดเลย
สวยสุดในยามนี้เซ็กซี่ยั่วยวนใจ inner hot กว่าใคร Butterfly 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 จัดจ้านในยามนี้ Energy ไม่มียัง แสบบ้างเป็นบางครั้งได้ลองสักครั้งก็คงจะรู้ จัด
เฮ้เฮ้
จ้านอย่าบอกใคร
เฮ้เฮ้
ใจไม่ถึงไม่ต้องดู เด่นแค่ไหนเดี๋ยวก็รู้
เฮ้
ฉันไม่ได้ขู่นะฉันไม่ได้ขู่นะ เพราะฉันนั้นสุดจัด Barbie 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 Butterfly Barbie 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 Butterfly Ooh yeah yeah butterfly Ooh yeah yeah butterfly B U T T R F L Y butterfly butterfly butterfly
โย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 
เพราะฉันนั้นสุดจัด จ้านในยามนี้ Energy ไม่มียัง
เย่เย่เย่
แสบบ้างเป็นบางครั้ง ได้ลองสักครั้งก็คงจะรู้ จัดจ้านอย่าบอกใคร ใจไม่ถึงไม่ต้อง
โอเคจบไปแล้วสุดยอดสุดยอดโอ้มันเพลงนี้โอเคจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ข่อยได้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ข่อยได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปอีกเลยก็ มีหยังก็คอมเมนต์ไว้เลยเนาะเพราะว่ามีหยังผิดพลาดมีหยังข่อยก็จะปรับปรุงโตให้มันดีขึ้นเนาะเลยค่ะ ในการ reaction ของข่อยก็ในสไตล์แบบว่า บ่ว่าจะเป็นเพลงช้าเพลงไว ข่อยก็จะเต้นแบบนี้เนาะเพราะว่ามันคือนิสไตล์ของข่อยนี่แหละโอเคบ่ว่าหยังไรเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายอ๋อ ตอนนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้เด้อเพราะว่าอีกประมาณถ้าโควิดเบิดก็ ก็จะมีคลิปแบบว่าธรรมชาติธรรมชาติแล้วก็การท่องเที่ยวแบบว่า อีสานบ้านนอกบ้านนาเนาะจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้เลยเนาะ โอเคพ้อกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ขอให้โควิดหายไปไวๆแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยเด้อ